ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานี Banpong ก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาในรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณรัฐขบวนที่ 32 รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางบำรุงสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ